ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ราคาถูกแล้วสภาพดี คันนี้มาครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4J ซิงเกิลปี 2016 แจ้งราคาให้ทราบให้เร้าใจกันก่อนเลยครับ ราคาคันนี้ผมขายอยู่เพียง 357,000 บาทเท่านั้นถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ มาดูครับ ป้องป้องป้องเสียงป้องป้องป้องแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นสีเดิมๆบางๆนะครับ รถสวยมากๆต้องบอกว่ารถสวยมากๆครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆโรงงานนะครับ มี book service ครบๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ book service ครบเลยนะครับ ผ่านการใช้งานมามือเดียวนะครับ ใครได้ไปเป็นมือที่ 2 แท้ๆนะครับ เพราะเลขไมล์คันนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมาเพียง 103,000 กิโลเท่านั้น รถผ่านมา 6 ปีนะครับ 5 ปี 6 ปีนะครับ วิ่งมา 100,000 โล ถือว่าวิ่งมาปีละเพียงไม่ถึง 20,000 โลนะ ถือว่าน้อยสุดๆครับใครกำลังมาหารถใหม่น้อยๆนะ คันนี้ต้องรีบมาจับเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นรถอะไรฝากกดติดตามของเราด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ